ก็หลังถัดไปนะครับ ลัดเลาะไปทำเส้นทางในหมู่บ้านนะฮะ ทีมงานนะครับ รีชาร์จพร้อมช่างชุมชน นะครับ แล้วก็ ทางผมนะครับ จากกองส่งเสริมโรงไฟฟ้าฐานนะครับ กลุ่มงาน เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและกระบวนการมีส่วนร่วมนะครับ ก็ทำเรื่องกระบวนการมีส่วนร่วมจัดตั้งกลุ่มนะครับ เป็นการทำงานร่วมกับรัฐและเอกชนประชาชนนะครับ3ฝ่าย เป้าหมายก็คือสร้าง นะครับ กลุ่มพลังงานทดแทนและการออมเพื่อความยั่งยืนบ้านเกาะบุหลนดอน ในการบริหารจัดการกิจการไฟฟ้าโซลาร์โฮมแบบเติมเงินนะครับ โดยชุมชนเพื่อชุมชนครับผม โดยส่วนใหญ่นะครับใน 18 ครัวเรือนเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะติดชุดกลางนะครับ ชุดกลางก็จะประกอบไปด้วยแผง100 วัตต์ 1 แผงนะครับ มีทีวีพร้อมจานดาวเทียมนะ แล้วก็ บ้านคุณแสงระวีนะครับ พัดลมบางบ้านก็ตัวหนึ่งบางบ้านก็2ตัว ส่วนใหญ่จะเป็นพัดลม2ตัวนะครับ
สวัสดีครับมาอีกแล้วนี่ ใช้งานของจริง
<laughs> สวัสดีครับพี่แสงระวีครับผมใช้จริงเลย
Oh, tali tu dah masih.
อ่า
Tali.
เย็นสบาย
Tali.
โอ้ใส่ไฟลูก
ปกตินี่ถ้าไม่มีพัดลมเนี่ย คงจะมาเลี้ยงลูกในบ้านเนี่ยไม่ไหวนะร้อน
จะต้องไป
น่ารักเชียว
ใช่ นะครับ ฟินครับ นี้เขาเรียก
Mana ngai?
ฟิน
อามัดเลยไปก่อน
เย็นสบาย นะครับ เนี่ยครับ มีพัดลม DC นะครับ ปกตินี่ช่วงกลางวันนี่
หมดสิทธิ์
อยู่หมดสิทธิ์ครับ อยู่บ้าน
หมดสิทธิ์
ร้อนมากนะครับ
อยู่ในบ้านไม่ได้นะ
ใช่เนี่ยครับ
ไม่ได้ร้อน
ไม่ได้ไม่ได้
นะครับ อันนี้ก็ ช่วงโควิดด้วยนะครับ ยังไม่ไปโรงเรียนนี่ฟินอีกเหมือนกันนะครับ ใช่ไหม ฟินเลย <laughs> ฟินเลย นะครับ ก็ กระบวนการเดิมครับ เราจะทำ พิกัดแผนที่ติดตั้งระบบนะครับ แล้วก็ ทำทะเบียนอุปกรณ์นะครับ ติดตั้ง ทะเบียนอุปกรณ์ทุกตัวนะครับ ก็เบเนดิกก็จะมาช่วย
Kedua
ดีโซ แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวสอบถามพี่แสงระวีนิดนึง เมื่อคืนเนี่ยดูทีวีถึงกี่ทุ่มครับผม
สี่ทุ่มกว่า
4 ทุ่มพอปิดทีวีแล้วใช้อะไรอื่นต่ออีกไหมครับ
เปิดไฟค่ะเปิดไฟสว่าง
เปิดไฟ แล้วก็เปิดพัดลมไหม
พัดลมไม่ได้เปิด
ขอนิดนึงนะ
อ๋อ
ไม่ร้อน
แป๊บนึงนะ
เปิดไฟนี่คือเปิดไว้หน้าบ้านใช่ไหมครับ
ตัวในนี่ค่ะ
อ๋อ ก็คือถึงเช้าเลย
จ้ะ
อ๋อ ครับ เมื่อวานนี้ได้ดูทีวีช่วงกลางวันไหม
ดูลูกดู2
เหรอ
ชั่วโมงกว่า
เหรอแล้วพอตกพระอาทิตย์ตกเนี่ยแบตเหลือกี่ขีด
ยังเต็มอยู่
ยัง อ๋อเหรอถ้าดูทีวีช่วงกลางวันเนี่ยแทบแบตแทบไม่ลงเลย
ไม่ไม่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้ก็ดีนะ
ไม่ลดจ้ะ
อ่าโอเคครับผมแสดงว่าแผงที่เราใส่ไว้ให้เนี่ยมันเผื่อไว้แล้วครับช่าง นะเผื่อไว้จ่ายทีวีด้วยนะครับดังนั้นมันก็จะไม่เป็นรบกวนแบตช่วงกลางวันนะครับ ชาร์จโทรศัพท์เยอะไหมครับที่นี่
อืมชัดอยู่ของลูกสาวแล้วก็ของแฟน
อ๋อ ก็พอใช้พอได้อยู่อ๋อ
จ้ะจ้ะ
เครื่อง
ครับผม
พัดลมตัวเดียวนะ บ้านนี้
ตัวเดียว
โอเคครับเรียบร้อยครับผม